สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่กดมาเจอคลิปนี้ สวัสดีทุกท่านค่ะมากินข้าวกับ <laughs> ขอโทษค่ะ ขอโทษอ่ามากินข้าวกับไข่เจียว แล้วก็ผักลืมผัว เอามาจากสุรินทร์ กินมาจะลืมผัวไหมน้อนี่ค่ะ เอามาจากสุรินทร์ แล้วก็มีอะไรนะต้น บ้านจี้เรียกว่าผักกระดาษ แต่จี้ไม่รู้ว่าผักต้นอื่นเขาประเทศจังหวัดอื่นเขาเรียก อ่าผักอะไรนะคะ เรียกอะไรนะ ผักอะไรนะคะ ไม่ได้ยินหรอก นี่ เอากินกับส้มตำกินกับปลาจ่อมก็ได้ แล้วก็มีขิงค่ะ มีใบขิงแล้วก็ขิงสดนะคะ ถอนมาจากบ้านยายที่สุรินทร์เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ผักลืมผัวยายเก็บมาให้จากทุ่งนา ยายเก็บมารอเลยค่ะ คุณยายดิฉัน แล้วก็มีปลาจ่อมใส่ปลาปลาจ่อมเหมือนเดิมใส่ พริกป่นใส่ชูรส แล้วก็ใส่ปลากระป๋องค่ะ แล้วก็กินแค่นี้ค่ะ เพราะว่า อยากกินแบบนี้ค่ะ แล้วก็มี มะระขี้นกค่ะ อันนี้ยายก็ไปเก็บมาให้จากทุ่งนาเหมือนกันเนาะเจมีต้นอยู่ที่ทุ่งนาตามบ่อเจก็เก็บมาให้ มันขึ้นเองค่ะ ธรรมชาติเลยค่ะ ยายแกเห็นมันอยู่ข้างๆบ่อแก แกก็เลยเก็บมาเก็บไว้ให้ แกรู้ว่าชอบกิน
กินกันแบบ
มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
ก็ไม่รู้
อืมเอาไว้นี่แหละ
มันไม่ครับโอ้
เอาป๊าป๊าไม่เข้ากล้องอ่ะ อันนี้จะเป็นผักลืมผัว รสชาติมันก็จะจืดๆ รสชาติมันก็จะจืดๆนะคะ มันจะขึ้นช่วงหน้านี้แหละค่ะ ช่วงหน้าเกี่ยวข้าวค่ะ แม่เวียนื่นนื่นนื่นแม่เวีย
น้ำมันดังอ่ะ มามันจะ ดังเกิน
อืม
กินยังไงเนี่ย
แกะออก
นี่ใช่ไหม
ปอกเปลือกปอกเปลือกออก เหมือนใส่บัวแหละค่ะ อืม
มันหวาน กินในหม้อก็ได้ กับข้าวแซ่บ
หอมนะ
ดีนะที่ไม่ทำส้มตำเนี่ย
ครับ
ไม่งั้นขัดกัน
อืม
ก็ได้มะละกอสดมาเนาะ ก็เลยว่าจะตำ
นี่เลยพี่ประตูนี่อร่อย ภาพสวย
อันนี้เขากินใบเหรอ
กินใบกินหน่อกินต้น กินได้หมด
มาใบกินได้เหรอ
กินได้
แล้วย่า ที่บ้าน
เปิบมือนี่แหละอร่อยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่ไทยไม่ชอบกินมือ เนาะ ช้อนพ่อช้อนแม่ให้มานั่นแหละอร่อย สวยเนาะ ขนาดธรรมชาตินั้นเนี่ยขึ้นตามทุ่งนา
เขา อร่อย จะเก็บไว้รอเหรอ
อืม ก็เราบอกแกว่า เราจะเข้าไปหาแกวันที่สามสิบใช่ไหม ตอนเช้าแกก็ไปเก็บ
กินนี้นี่ได้ดีไหม
อืม ใบมันอร่อย อันนี้อร่อย
อืม
อืม
แล้ว
เรื่องอะไรอะไรลูก
ปลาจอมกับปลากระป๋องเข้ากัน
แม่ทำไมน้องไม่กัด
นี่คือเวลากับ
กัดมือน้าจนบาดเลย
พี่คะพอดีว่าเมื่อกี้หนูซื้อเยลลี่ลูกกระลูกตาไปแล้วคราวนี้พอหนูไปดูมันมีเศษอะไรก็ไม่รู้เต็มในเยลลี่ลูกตาเลยค่ะ
ลองไปคุยกับพี่จงดูค่ะลูก
เดี๋ยว
อืม โอ้บาชีเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงไม่ต้องเอาของมาให้ดู นะ
อืม
คนแรกไงนี่
เหรอ
คนแรกเลย เห็นไหม น่าเห็นไหม
อืม
คุณว่าหรอ
อืม
โตขึ้นยิ่งอ่ะ
ละบายใจไหน กินได้ทุเรศมากไอ้กี้ โอ้
มาเป็นเรื่อง
ขอบคุณค่ะ เราจะทำอย่างอื่นกินก็ไม่อยากเนาะ
หนูมาบ้านหนูอยู่ไหนลูก
บ้านหนูอยู่วลิน
มางานศพเหรอคะ อ๋อ อ๋อ
อ๋อขอบคุณนะคะเมื่อกี้พี่ขอโทษด้วยพี่ไม่รู้พี่ไม่ค่อยได้ดูค่ะ
ที่มามาเยอะๆเลยมาเยี่ยมคนนี้
คนไหนอะ
ที่แกเสีย
คนไหน
นี่ไงบ้านแกอยู่ตรงนี้
ที่ไม่เคยเห็นแกใช่ไหม
แฟนช่วย
คนไหนจอมเหมียว
แกแก
เบื่อน้องแล้วน้องมันกินไม่มันกินไม่เป็น ว่ามีสีดำๆแดงๆนี่ลูกตามันสีมีหลายหลากหลากสีอยู่แล้ว ก็แล้วมากินได้
แล้วบอกเจ๊ว่าเจ๊คนแรก
ขนมลูกตาลมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ถือว่า
มันมีผสมอยู่
เราจะเจ้าเขาทำมาเค็ม
หลายสี
ให้ดูด้วยให้ดูด้วย
อืมไม่ใช่ว่าให้ให้เหมือนลูกค้าไม่ใช่นะต้องเอาของเก่ามาคืน
อืม ใช่แล้วก็ยังคุยกับเจ๊เลยเมื่อกี้
นี้
นะคะเราให้อันใหม่เขาไม่ได้เหรอ
เออ
ให้ใหม่สมมติถ้าเขากินอ่ะ
ต้องมาดู
กินมาปั๊บ
เราจะได้อธิบายถูก
ได้ใหม่ปั๊บกลับไปกินอีก กินเสร็จปั๊บเฮ้ยร้านนี้โง่อ่ะ
ขึ้นเหมือนเดิม
ไม่ไม่เราเค็มเว้ยเราไปขอใหม่ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เราก็ต้องบอกเราบอกไอ้เจ๊ว่าเจ๊ไม่ต้องมีของมาดู
ๆอืม
พูดเลยว่าไม่ได้
เมื่อกี้ มาพูดว่างั้นหนูมาเค็มอ๋อไม่เป็นไรค่ะ
พูดเห็นไหม
จบเลย หลักการง่ายๆในการขายของ
เห็นไหม
เดี๋ยวมิซีโรตัสอะไรซื้อของไปโอ๊ยทำไมซื้อมาแล้วขนมเป็นงี้นี่งั้นให้ใหม่มันเลยค่ะให้เก่าถูกขายถูกขายก็ได้
ต้องมาดู
เออมันต้องเอามาคืน อันนี้ก็ได้ต้นอะไรต้นไอ้บัว บัวบก
ต้นกระดาษ
เออต้นอะไร ที่บ้านทำไม
เขาเรียกคืนนะ
บ้านไอเรียกกระดาษ
ทำไมที่เหนือไม่ค่อยเขาไม่กินกัน
คือส้มตำหน่อย
ที่บ้านมันจะเหมือนบัวใช่ไหมบัว
ค่ะคนละต้นกันค่ะ
แล้วต้นอ่ะ
อือฮึที่บ้าน
ถ้ากระดาษไปกินทันได้อะ
ไอ้ต้นนั้นทานเนี่ย
กาดบัวมาเลย
อืม
มีช้อนดูหน่อยว่ากินได้ป่ะ
เขานิยมกินทางบ้านเรานะเหมือนเนาะทางสุรินทร์ทาง
อยู่นี่เขาเรียกทุนเหมือนกันเนาะ ต้องถามเอตีคน ทุนเลย
ดูใช่ไหม ไอ้ดูเนี่ยจะได้ยินอยู่
นี่แหละ
ต้องกระดานเลยเนี่ย
กระดาษอีกอันนึงที่ทำหัวมันดำ
หืมกระดาษเรียกคนเขมรเรียก กระดาษลวกกระดาอะไรเงี้ย
โอ้ย มันใช่คนคอมเมนต์
มาเนาะ
คนคอมเมนต์ที่ได้ คนไทย
มาจากของแม่เหรอ มันได้มาจากเนื้อมันได้มาจากเด็กดอย
หวานอยู่ ทำไมตำส้มตำตรงไหนเนี่ย
หวานนะ อืม
ไม่กินกัน ทำกินเล่นเนี่ย ไม่กินกับผัก
พี่กาเสียงจังคนไหนวะพี่จอย
แค่หัวโล้นๆอ้วน
ผู้หญิงเหรอ
ผู้ชายเมียแกก็เป็นผู้ช่วยที่บ้าน
แกเคยเดินมานี่ไหม
อืม เมียมา ได้เขา
อาจจะนึกไม่ออกว่าคนไหน
ที่มันอะไรเยอะเลย
ฮะ
แล้วก็มาเลยครับ
ใส่รองเท้า ใส่เข้าไปเลยค่ะ
ตามบรรยากาศ ไปก่อนนะครับ
อืมพ่อมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
พ่อ